นับได้ว่าเป็นอีกวาระหนึ่ง ซึ่งชาวคณะหวนกลับมาสู่สายตาท่านอีกครั้ง และการมาของชาวคณะแต่ละครั้ง ชาวคณะทุกคน มีความซาบซึ้งในความรัก ในความเมตตาจากท่านที่ให้ต่อชาวคณะอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ชมครับ เราขอกล่าวถึงบุคคลผู้หนึ่ง จากดินแดนแห่งเมืองชาละวันของจังหวัดพิจิตร บุคคลที่กล่าวถึงนี้ เขาชื่อนิพนธ์ไพรวัลย์ จากหมู่บ้านหาดแตงโม ตำบลงิ้วลาย อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร นิพนธ์ไพรวัลย์ เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องแปดคน ของคุณพ่อบุญพันธ์ คุณแม่บาไพรวัลย์ นิพนธ์ จบการศึกษาณโรงเรียนวัดหาดแตงโมของจังหวัดพิจิตร วันเวลาได้ผ่านไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี นิพนธ์ไพรวัลย์ เผชิญกับมรสุมชีวิตที่โหมกระหน่ำอย่างโหดร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความที่ไม่ย่อท้อต่อชีวิต ยึดถือคติคำที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น จวบจนปัจจุบัน จินตนาการอันกว้างไกลที่จะเป็นนักร้อง ครับ เขาพบความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิ จนมหาชนยกย่องให้เขาเป็นนักร้องอัจฉริยะ ครองตำแหน่งนักร้องยอดเยี่ยม ยอดนิยมตลอดกาล บุคคลที่เรากล่าวถึงนี้ เขาคือ นิพนธ์ไพรวัลย์ หรือในนามพระเอกลูกทุ่งในใจคุณ Yodrak สลักใจ พบได้ณโอกาสนี้
ขอ
แรงใจจากเสียงปรบมือดังๆสักครั้งเพื่อเป็นการต้อนรับ Yodrak สลักใจ กราบขอบพระคุณอย่างสูงจากแฟนเพลงชาวจังหวัดลพบุรีที่แสนดีทุกท่านครับ
ขอบคุณมากครับ กราบขอบคุณนะฮะบรรดาท่านผู้มีเกียรตินะครับ ท่านผู้ใหญ่ที่เคารพทุกท่าน ก็วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมการกุศล ที่ โรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ